สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันการเมืองไทย ถ้าอยากรู้ทันการเมืองต้องดูรายการนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ครบ สิบห้า วันนะคะ ที่ทางกลุ่มพันธมิตรเนี่ยเขาได้มีการทวงถามรัฐบาลไปเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้มีคำตอบอะไรที่ออกมาชัดเจน เพราะฉะนั้นค่ะทางคณะเขาก็ประกาศเลยนะคะว่าในปีหน้าเนี่ยน่าจะร้อนหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กรณีชั้น สิบสี่ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของเขากระโดงเองก็ตามนะคะ นี่ยังไม่รวมเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ที่แม้ว่าในสภาเนี่ย ภูมิใจไทยเขาจะเห็นต่างกับทางมติวิปรัฐบาลนะคะ ก็คือมองเรื่องของการทำประชามติแบบสองชั้น แต่ค่ะก็ยังยังยืนยันสภาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขายืนยันเอาเสียงชั้นเดียว เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง รอร่างนี้เนี่ยเอาไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวัน ก็เลยมีกระแสนะคะว่า จะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในการเลือกสสรขึ้นมาอีกหนึ่งทาง ทางนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปคุยกันในเบรกสองทั้งหมดนี้พูดคุยกันกับดรดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรมและอีกหนึ่งท่านร่วมพูดคุยกันนะคะ ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับดรครับ
สวัสดีครับท่านบรรณวิทย์ครับ
มีคนเขาถามท่านดรมาว่าวันนี้
ครับ
เราถูกปกครองด้วยการ รัฐประหารโดยประชาธิปไตย โดยผู้ที่ บริหารอยู่คือ ผู้มีบารมีเหนือระบบไม่ได้อยู่ใต้บังคับของรัฐธรรมนูญไทย
อืม
ดรคิดว่าเหมาะสมไหมคำนี้
อันนี้ก็คือใช้คำว่าเผด็จการนั่นแหละ
รัฐประหารไม่ได้ใช่ใช่
นะฮะก็ก็คือเป็นคำที่เราใช้กันนะทีนี้ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เมื่อเมื่อเช้าก็ดูข่าวเหมือนกันนะก็บอกว่าถ้าเป็นเด็กช่างกลไปพ่นสีเนี่ยก็จะบอกว่าพ่อทุกสถาบัน
ครับ อ่า
นะคือคือการใช้คำนี้ก็คือว่า อยู่เหนือทุกองค์กร
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าประชาธิปไตยของเรา สาระสำคัญของประชาธิปไตยก็คือว่าต้องไม่มีการรวบอำนาจหรือเป็นเผด็จการโดยใครที่จะสามารถควบคุมได้ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่าย ตุลาการและองค์กรอิสระ
อืม
ถ้ามีบุคคลใดคณะบุคคลใดที่ควบคุมได้ทั้ง องค์กรหลักๆสถาบันหลักๆเหล่านี้เนี่ยนั่นคือเป็นเผด็จการนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยประเทศของเราก็มีแนวโน้มแล้วก็มีความหวั่นเกรงว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยจะเริ่มลุกเข้าไปใน องค์กรอื่นๆนะซึ่งเป็นองค์กรตรวจสอบตัวเองนะก็อย่างเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญก็ดีนะที่ความพยายามในหลายประเด็นนะที่จะไปแก้ไขนะทั้งฉบับนะเพื่อให้สามารถที่จะรื้อนะฮะระบบขอบเขตอำนาจขององค์กร คุณสมบัติของผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่งในศาลในองค์กรอิสระต่างๆนะหรือแม้กระทั่งการทำงานของศาลและองค์กรอิสระบอกว่าต้องไม่ใช้เสียงข้างมากธรรมดาเรื่องนี้เรื่องนั้นต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ฮะอันนี้ก็คือเริ่มเข้าไปก้าวก่ายหมดละซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อกังวลเป็นห่วงของนักวิชาการเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าให้มีบุคคลนะหรือกลุ่มบุคคลที่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะกฎหมายสูงสุดเราให้สามารถที่จะมีบทบาทมีอิทธิพลหรือสามารถกำหนดทิศทางของขององค์กรเหล่านี้ได้ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นเป็นปัญหาประชาธิปไตยของประเทศไทยครับ
อืมครับก็คือรัฐประหาร ประชาธิปไตยก็คือเผด็จการประชาธิปไตยนั่นเองเผด็จการใช้ทหารก็ได้
อืม อืม
อ่ะก็ไอ้ไอ้ประธานาธิบดีเกาหลีก็เผด็จการก็นะก็ถือว่าเป็นเผด็จการหนึ่งนะครับเพราะยึดอำนาจเลยอ่ะอ่า
ครับ
อืม เอ๊ะ แล้วอย่างวันนี้ค่ะที่ทางคณะพันธมิตรเนี่ยเขาไปกัน จากที่ดูแล้วเนี่ยรัฐบาลก็คงจะเดินหน้าและยืนยันในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อยู่ ดร.วิเคราะห์สถานการณ์การเมืองปีหน้ายังไงบ้างคะ
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นความสุ่มเสี่ยงของรัฐบาลมากนะความจริงเนี่ยรัฐบาลตอบตรงๆด้วยเหตุด้วยผลที่ประชาชนรอฟังอยู่แล้ว นะก็ก็สามารถทำได้นะแต่แล้วก็สิ่งที่เขาเรียกร้องเนี่ยก็คือว่าเคยไปยื่น ข้อเสนอไว้แล้วแต่แต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ย ตอบไม่ตรงคำถามนะเขาก็ก็มีคำถามหลายเรื่องใช่ไหมฮะสุดท้ายก็บอกว่าเรามีศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์อยู่แล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ให้ไป
อืม
ยื่นเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ซึ่งนำมาสู่ เรื่องของวันนี้ที่มีมวลชนจำนวนมากผมคิดว่าจะดูหมิ่นดูแคลนภาคประชาชน เหล่านี้ไม่ได้นะฮะเพราะ แม้กระทั่งหัวขบวน ในอดีตเนี่ยก็ผมว่าหลากสีละ นะหลากสีคือ กลายรวมมาเป็นพวกเดียวกันเป็นกลุ่มรักชาติกลุ่มที่ปกป้องประโยชน์ชาติไม่อยากให้เสียดินแดนนะแล้วก็คำถามสำคัญวันนี้ที่ มีการไปเรียกร้องเนี่ยเขาตั้งคำถามใหญ่ๆเลยว่าการทำตามพระบรมราชโองการขีดเส้นตาม ในหลวงรเก้าของเราเนี่ยนะตามพระบรมราชโองการนั้นเนี่ย มันเป็นความถูกต้องนะทั้ง ในเรื่องของประเทศไทยและนานาประเทศเป็นกฎหมายสากล การเคารพพระบรมราชโองการ กับการ เชื่อฟังทำตาม เอ็ม โอ ยู อันไหนได้ประโยชน์กว่ากันแค่ตั้งตรงนี้ก็ก็เป็นเป็นคำถามที่ประชาชนจะคล้อยตามได้แล้วนะครับเพราะว่าคือการ
อืม
มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ คือการ ที่จะพยายาม บิดพลิ้วบิดเบี้ยวการไม่ปฏิบัติตาม พระบรมราชโองการนะหรือกฎหมายระหว่างประเทศนั่นเองเพราะฉะนั้นบอกว่าการมีหรือไม่มี ของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยอย่างไหนเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่ากันผมคิดว่าเอาเรื่องนี้เนี่ยไปทำประชามติก็ได้นะครับผมคิดว่า ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะฟังเหตุฟังผลนะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ประชาชน ติดตามว่ารัฐบาลจะแก้ไขเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในขณะนี้อย่างไรครับ
อืม
โอ้อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ เข้าเวทีสาธารณะก็ตายตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเปิดประชุมนะจะทำตามพระบรมราชโองการหรือจะทำตาม เอ็ม โอ ยู
ครับ
คือไม่มีใครเอา เอ็ม โอ ยู แล้วนะครับ
ก็ก็การการที่ มวลมวลชนเรียกร้องให้เปิดเวทีสาธารณะผมคิดว่าก็มีเหตุมีผลนะ
ครับ ครับมา
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าจะ หักด้ามพระด้วยเข่าไม่ฟังเหตุและผลของอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้ก็สิ่งที่เรียกร้องก็เป็นเรื่องที่ดีกับประชาชนก็เรียกร้องให้มาแสดงเหตุผลต่อสาธารณะนะตัวต่อตัว
อืม
คำถามต่อคำถามเหตุผลต่อเหตุผลแล้วให้ประชาชนได้ชั่งน้ำหนักแล้วก็เลือกตัดสินใจได้อย่างนี้ผมคิดว่าก็แฟร์ดีนะ
ก็แฟร์ดีครับ
แต่ว่าถ้าไม่ไม่ไม่ จัดเวทีให้เขานะไม่ตอบคำถามเขานี่กลายเป็นฝ่ายรัฐบาลจะไม่แฟร์ซะเองใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นเป็นอีแอบเองป่ะเนี่ย <laughs> ก็ไม่ออกมาไง
<chuckles> ทีนี้ เออ ภาพที่ดอกเตอร์บอกว่าวันนี้เหมือนมีหลายๆสีมารวมกันแล้วอะนะคะ ภาพหนึ่งที่เห็นเด่นชัดเลยคือภาพที่ไปที่ปปช.กัน
ครับ
ที่จะมีอาจารย์แก้วสรร มีคุณจตุพร มีใครต่อมีใครไปให้กำลังใจนะคะ คณะกรรมการปปช.ในวันนั้น คดีชั้น สิบสี่ เนี่ยถูกประชาชนจับจ้องมองมากๆในมุมของด็อกเตอร์เนี่ย คิดว่าคดีนี้จะมีการเล่นแร่แปรธาตุอะไรไหมคะ เพราะว่าวันนั้นก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกันนะคะว่า องค์คณะจะมีการตั้งคณะหรือเปล่า แต่ในท้ายที่สุดก็ตั้งกันไปเมื่อวันจันทร์นะคะ
ครับ คือคือผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากต่อต่อเรื่องกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยผู้เกี่ยวข้อง นะไม่ตรงไปตรงมานะหรือว่า ไม่มีเหตุมีผลก็ก็ตามเนี่ยนะรัฐบาลหรือประเทศเราอยู่ไม่ได้เลยนะนะเพราะว่ามันต้องเป็นเสาหลักเนี่ยนะสามเสาหลักของของของประเทศเนี่ยต้องต้องต้องอยู่ได้และอยู่บนความเชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธาของประชาชนนะ ประเด็นที่คุณแอนยกมาว่าจะมีการ บิดเบี้ยว
อืม
หรือใช้คำว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
เล่นแร่แปรธาตุ
เล่นแร่แปรธาตุอะไรเนี่ยคือคือตรงนี้ผมเชื่อมั่นนะ พูดถึงตัวองค์กรปปชเองนะเพราะว่าจริงๆแล้ว การทำงานของปปชหนึ่งเนี่ยตัวบุคคลที่ผ่านกระบวนการตามรัฐธรรมนูญในการมีคณะกรรมการสรรหาและสรรหามาได้แล้วก็ ให้วุฒิสภานะซึ่งท่านไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรแล้วก็ต้องถือว่าทำหน้าที่เป็นกลางนะเพราะว่ามาจากหลายจำนวนก็มากมาตรวจสอบคุณสมบัติของคนที่จะเป็นปปชเนี่ยก็มีความซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่มีภูมิหลังผมคิดว่าตอนที่ผมอยู่เป็นเป็นสวเนี่ยผมก็ดูอย่างละเอียดเลยไม่ใช่ว่าแต่ละคนจะผ่านได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นทุกท่านมีเกียรติภูมิมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วก็มีความจงรักภักดีต่อประเทศชาติทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างเห็นได้ชัดนั้นผมคิดว่า แต่ละท่านนี่น่าเชื่อถือได้ครับแล้วก็ท่านไม่เอาเกียรติภูมิชีวิตของท่าน
อืม
เกียรติยศศักดิ์ศรีวงศ์ตระกูลมามามาทิ้งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอะไรก็แทรกแซงไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่า
อ๋อ เอ๊ะ อา ค่ะ
เวลาที่เราติดตามการทำงานขององค์กรอิสระหรือศาลเนี่ยเรามักจะ เชียร์หรืออคติถ้าผลออกมาไม่ตรง ตามที่เราคาดหวังอะไรต่างๆเราก็จะกล่าวหาละ
อืม
ไป อยู่ข้างโน้นข้างนี้ถูกซื้อตัวหรือเปล่า
อือ ๆ ๆ
อะไรอย่างนี้ประมาณนี้เป็นต้นผมคิดว่าเรื่องนี้น่าติดตามครับเพราะจริงๆแล้วนอกจากกระบวนการสรรหาบุคคลที่มาทำหน้าที่มีอำนาจตรงนี้เนี่ยมันก็โปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบอย่างดีกันมาแล้วเนี่ยการทำงานของปปชเองเนี่ยสุดท้ายมันต้องเปิดเผยออกมาหมด นะว่า
อืม
ท่านท่านจะเห็นว่าป่วยทิพย์ไม่ป่วยทิพย์อย่างไรเนี่ย หลักฐานประกอบมีอย่างไรและท่านมีความเห็นอย่างไรของแต่ละท่านด้วยองค์คณะท่านด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อมั่นครับแล้วก็คิดว่าอยากให้ประชาชนได้เชื่อมั่นแล้วก็ติดตามดูครับ
อื ม เพราะมีข่าวอยู่เนือง ๆ เลยนะคะว่า มีไอ้โม่งบ้างล่ะ ถูกนักการเมืองซื้อตัวเพื่อที่จะดึงเรื่องเอาไว้ ล่าสุดแม้ว่าจะเข้าคณะชุดใหญ่แล้วก็มีความพยายามโม่งไม่รู้คนเดิมหรือเปล่า <chuckles> ในการที่จะเปลี่ยนตัวประธานคณะชุดใหญ่ที่ทำเรื่องนี้อะไรแบบนี้อะค่ะดอกเตอร์คะ
อืม อืม ครับครับอันนั้นก็เป็น กลไกแล้วก็เป็นเรื่องของ <laughs> นะนักวิเคราะห์การเมืองที่จะไปวิเคราะห์นะกลุ่มผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องใครได้ใครเสียถ้าออกออกซ้ายใครได้ออกขวาใครใครได้อะไรประมาณนี้นะผมซึ่งซึ่งผมก็ยังยืนยันนะครับว่าเชื่อมั่นว่า หนึ่งเนี่ยเขาเขาเขาทำด้วยความบริสุทธิ์แหละนะแล้วก็มี ความรู้ความสามารถที่จะมาดูแลประเทศในในส่วนงานของตนนะแล้วก็ การทำงานมันโปร่งใสในท้ายที่สุดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เชื่อถือได้ครับนะเราก็รอความเชื่อมั่นนะส่วนว่า
อืม
แท็กติกนะฮะ อนุเสนอแล้วชุดใหญ่จะเห็นว่ายังไม่สมบูรณ์บกพร่องอะไรต่างๆหรือไม่อย่างไรหรือผู้เกี่ยวข้องเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมถามไม่ครบหรือว่าอคติกับตัวบุคคลนะหรือคนนี้อาจจะมานะคือ เรียกว่า สอบในมุมที่เราไม่ต้องการอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ก็ผมคิดว่าก็เป็นข้อกล่าวหาได้ซึ่งก็ทุกเรื่องนะครับนะคนทะเลาะกันขึ้นศาลนี่ก็จะเห็นว่าศาลลำเอียงอ่ะประมาณนี้นะถ้าไม่ไม่ไม่เข้าข้างตัวเองอะไรเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ก็ก็
อืม
นิ่งๆครับแล้วก็ทำใจให้ให้ดีนะสิ่งที่เราเราทำได้ผมคิดว่าในชั้นนี้เนี่ยก็คือการเสนอข้อคิดเห็นในทางสาธารณะก็ได้หรือมีหนังสือไปถึง องค์กรองค์อำนาจที่วินิจฉัยอะไรต่างๆก็ได้ท่านสามารถรับได้ตลอดครับเพราะว่าถ้ามีประเด็นข้อเท็จจริงเกี่ยวข้องกับคดีอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถส่งเข้าไปได้ครับท่านก็ดูครับอะไรเป็นประโยชน์เป็นขยะไม่เป็นสาระท่านก็ทิ้งไปนะผมคิดว่าตรงนี้ช่วยกันช่วยการทำงานมีส่วนร่วมกับกลไกการใช้อำนาจรัฐได้ทุกเรื่องนะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ค่ะ ดรคิดว่ากรณีที่แพทยสภา อ่ะ แพทยสภาเขาได้มีการตั้งกรรมการสอบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
ถือเป็นสัญญาณดีในการพ่วงประสานทำงานกับปปช.อย่างไรหรือไม่คะ
เป็นฐานที่สำคัญ
อืม
เพราะว่าหัวใจของเรื่องนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องป่วยทิพย์หรือไม่ไง เพราะดูจาก จริงๆแล้วนะในเชิงประจักษ์คนทั้งประเทศก็ไม่เชื่อว่าท่านป่วยอ่ะคือคือไม่เชื่อว่าป่วยถึงขั้นที่อันตรายถึงชีวิตถ้าไปเป็นนักโทษแล้วจะต้องตายในคุกแน่นอนไม่ใช่อย่าเพิ่งเข้าเลยนะเพราะฉะนั้นก่อนจะเข้าเออส่งไปโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ในทางกฎหมายก็มีมุมคุยกันเหมือนกันว่าท่านเป็นนักโทษแล้วหรือยังไม่เป็นนะแล้วก็ถ้าเป็นนักโทษแล้วเนี่ยกระบวนการ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยนะมันทำถูกหรือทำผิดแต่หัวใจก็คือว่าท่านป่วยหรือเปล่าอันนี้แหละเป็นสำคัญเพราะว่ามันเป็นต้นเหตุของการเอาออกนอกเรือนจำแล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจทีนี้ในส่วนของแพทยสภาเนี่ยสำคัญมากจริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้สนใจว่า
ไปอยู่ อืม
กระบวนการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะเป็นอย่างไรแพทยสภาเนี่ยเขาเข้ามาดู จรรยาบรรณแพทย์ไปดูการประกอบวิชาชีพนะที่ที่ควรจะถูกตรวจสอบนะโดยโดยสภาวิชาชีพของเขาคือแพทยสภางั้นท่านจะดูเฉพาะเรื่องของแพทย์นะฮะแต่ว่าโดยที่ว่าเรื่องของแพทย์เนี่ยมันเกี่ยวกับความป่วยจริงไม่ป่วยจริงของนักโทษคนนี้นะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นหัวใจของเรื่องที่จะนำไปสู่
อืม
ผู้เกี่ยวข้องคนอื่นๆ
อืม
จะนำไปสู่ผู้เกี่ยวข้องที่เป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำไปสู่ผู้เกี่ยวข้องที่เป็นผู้บังคับบัญชาผู้รับทราบอนุมัติอนุญาตผู้ ส่งตัวนะเป็นผู้เกี่ยวข้องกับอะไรล่ะครับ คนที่เป็นพยานแวดล้อมต่างๆนะฮะ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจอื่นๆนอกจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่รอบตัว คนรักษาพยาบาลนะคนควบคุมแล้วนะฮะ มันก็ไปหมดแล้วครับตอนนี้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยถ้ามีข้อเท็จจริงชี้ชัดได้นะว่า
อืม
แพทย์ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ท่านได้ทำงานอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาแล้ว ถูกต้องตรงไปตรงมาแล้วชี้ได้ว่าป่วยจริงนี่ก็มีผลหนึ่ง ถูกต้องตรงไปตรงมาหรือไม่ถูกต้องตรงไปตรงมาที่ชี้ได้ว่าป่วยเท็จอันนี้ก็ เป็นฐานสำคัญให้ปปช.ไปสอบคนอื่นต่อเลยครับนะไปสอบคนอื่นต่อที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย
อืม
นะนี่ครับผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วก็โดยที่แพทย์เขาตรวจสอบแพทย์เนี่ยเห็นไหมครับ
อืม
มันลึกซึ้งครับ
อืม
นะหนึ่งก็คือบอกว่าเวชระเบียนจะปกปิดปกปิดได้ยังไงนะครับผมก็เป็นแพทย์คุณก็เป็นแพทย์ผมเอามาผมก็ไม่ได้เปิดเผยต่อใครผมก็มาตรวจ
เออ เออ
อืม
สอบคุณเนี่ยครับ
อือฮึ
งั้นคุณก็มาปกปิดปิดผมไม่ได้คุณคุณจะอ้างแบบที่อ้างกับคนอื่นไม่ได้แล้ว
อือฮึ
นะสองก็คือแพทย์กับแพทย์ก็รู้กันนะครับว่า ป่วยสาหัสขนาดไหน
อืม
การมีหลักฐานว่าเอาแพทย์ภายนอกเกษียณแล้วมาเจาะ หัวไหล่สี่รูเนี่ยโอ้อันนี้เนี่ยคือการป่วยหนักแล้วเอ็นเปื่อยยุ่ยอันนี้มันจริงหรือเปล่าล่ะนะท่านเขาสามารถดูเอ็กซเรย์อะไรต่างๆได้นะอาการก่อนเป็นยังไงหลังเป็นยังไงในเวชระเบียนมีใครตรวจมาเบื้องต้นเพราะว่าไอ้เรื่องเหล่านี้อยู่ๆมันมันไม่ได้เป็นฉับพลันไง
อืม อืม
นะมันต้องมีอาการมาต้องมีเหตุเกิดขึ้นไปหกล้มในห้องน้ำหรืออย่างไรหรืออยู่ๆไปเอา
ใช่
ไม้กอล์ฟไปตรงไหนไปตีกอล์ฟ
เออ
รุนแรงหรือว่าไปเล่นรักบี้อะไรผมยกตัวอย่างนะว่าในในทางกายภาพเนี่ยมันต้องมีสาเหตุที่มานะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าลึกซึ้งมาก ผลของแพทยสภาที่ตรวจสอบสอบแพทย์ด้วยกันเองที่เกี่ยวข้องนี้แหละมันจะเป็นฐานข้อมูลสำคัญนะที่จะไปชี้ ถึงการกระทำการมีส่วนร่วมตัวการไม่ตัวการหรือแม้แต่พยานเท็จไม่เท็จเนี่ยในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเจ้าที่ของรัฐนะที่จะต้องรับผิดชอบหรือรับผิดในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม
ครับทำไมฮะเจ้าหน้าที่ของรัฐถึงบอกป่วยจริงเอ่ยชื่อเลยก็ได้ นายวิษณุอ่ะเขาก็บอกเอ้ยป่วยจริงผมเห็นแต่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศบอกไม่จริง เออ รัฐมนตรียุติธรรมบอกป่วยจริงแต่ว่าประชาชนบอกไม่จริงเอามันทำไมอย่างนั้นนะครับ
ก็ก็ก็นี่ครับถึงบอกว่า พยานแวดล้อมประจักษ์พยานกับ พยานที่เกิดขึ้นในทาง สื่อ <laughs> ที่เราเห็นเนี่ยมันขัดแย้งกันแต่ผมยกตัวอย่างว่าที่ที่ตอนนี้มีใน
ครับ เออ
TikTok เนี่ยจริงๆแล้วถ้าย้อนไปดูนะก่อนก่อนคุณทักษิณเขากลับบ้านเนี่ยนะมีรูปคลิป เป็น YouTube นะต่อยมวยต่อยกระสอบทรายเลยเตะใช่ใช่โอ้แสดงความฟิตว่าท่านพร้อมท่านที่จะ
เตะกระสอบกระเด็นเลยกระสอบกระเด็นเลยเออ เออเออ
พร้อมที่จะมาช่วยประเทศชาติกลับมาได้ต่างๆทุกคนที่เป็นแฟนคลับที่
เออเออ อืม
เป็นสาวกอะไรต่างๆนี่ก็ก็ชื่นชมยินดีอยู่แล้ว
ครับ อ่า
นะแล้วพอกลับมาปุ๊บวันเดียวไม่ไม่ทันไรเลยปุ๊บเอาแล้วป่วยถึงขั้นอันตรายเป็นนักโทษไม่ได้เลยเลยเนี่ยอันนี้มันก็เป็นที่ประจักษ์แล้วแล้วผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ
เออ
ในคลิปที่เราดูกันเนี่ยปรากฏว่ามีเสียงพากย์ของคุณแพทองธารด้วยนะ ว่าแต่ตอนที่ต่อยกระสอบไปดูเลยครับไปฟังเสียงเลยนั่นคือเสียงของท่านจริง
โอ้โห
ใช่ไหมครับทีนี้หรือแม้แต่ท่านออกออกมาแล้วเนี่ยตอนไปนั่งที่สระน้ำแล้วใส่ใส่
อืม ปลอกคอ
ปลอกคอเนี่ย นะก็เป็นคำอธิบายที่อยู่ใน ในในในโพสต์ของ คุณท่านแพทองธารต้องเรียกท่านเนี่ยนะ
อืม
อยู่จริงครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพยานแวดล้อมจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยนะเดี๋ยวให้แพทยสภาสรุปก่อนนะแล้วมาตรงนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าปปช.ก็สามารถเรียกเรียกได้หมดนะเพราะว่าอยู่เหตุการณ์ใกล้ชิดเหตุการณ์เป็นพยานเกี่ยวกับอาการเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมต่างๆได้หมดเนี่ยนะน่าสนใจเมื่อกี้ก็บอกว่า
อืม
ทำไมท่านวิษณุ บอกว่าป่วยจริง
เห็นผมไม่เห็น
แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการปกป้อง การทำงานในหน้าที่ท่านโดยขณะนั้นท่านเป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่ง
ใช่ แล้วเออ
ดูแล
เออ
ราชทัณฑ์นะถ้าไม่ไม่ป่วยจริงแล้วเนื้อหาการส่งตัวเนี่ยมันต้องส่งผู้ป่วยอ่ะแล้วท่านเองจะไปบอกว่าไม่ป่วยมันก็ขัดแย้งกันเองกลายกลายเป็นท่านต้องรับผิดเลยถ้าเองอ่ะมันยุ่งฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยผมก็ว่าก็ต้องตอบอย่างนี้แหละครับเหมือนกับ
เออ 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 เออใช่ใช่ อืม
รัฐมนตรียุติธรรมปัจจุบันก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยบริหารโทษไปตามระเบียบกฎหมายที่มีอยู่ไม่มีใครผิดเลยทำถูกหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงเนี่ย ให้คนที่มีส่วนได้เสียเนี่ยมาให้ความเห็นได้หรือไม่ผมคิดว่าก็ก็คงไม่ได้นะครับ
เออ ใช่
มันก็มีทั้งสองฝ่ายอ่ะพวกที่อยากให้ป่วยจริงกับอยากให้ป่วยเท็จเนี่ยมีทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็ต้องเอาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หลักฐานผู้เกี่ยวข้องเนี่ยครับเพราะฉะนั้น
ใช่ เออ
แพทย์เนี่ยสำคัญที่สุดนะเวชระเบียนเป็นอย่างไรนะผลการตรวจเนี่ยอย่างเมื่อกี้ก็บอกว่า
อืม
แพทย์เขาขอดูหมดเลยเขาถามหมดเลย
ใช่ค่ะอืม
ถามถึงกระบวนการรักษาเลยนะว่าถือถ้าไม่รักษาจริงเดี๋ยวตกม้าตายแต่ถ้ารักษาจริงต้องมีหลักฐานนะฮะ อย่างผ่าตัดเนี่ยผ่าตัดยังไงไปเจาะยังไง เจ็บนะใส่ยาชาหรือว่าดมยาเอาถ้าดมยาดมดมยังไง
อืม
นะให้ให้ยาอะไรบ้างขนาดไหนเพราะมันมันมีผลต่อสภาพ ผู้ป่วยไงถ้าแข็งแรงก็ก็ให้อีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
ถ้าไม่ให้แข็งแรงก็อีกแบบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นแล้วก็บอกว่าถ้าโอ้อาการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ที่เข้าเงื่อนไขอะไรต่างๆนะถ้าป่วยหนักเขาไม่ผ่านะอันนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม เออ ถูกต้อง
งั้นแพทย์เขาจะเขาจะมีวิธีการตรวจสอบว่าเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงนะครับ
ถูกต้องเลยครับป่วยหนักไม่ผ่าแน่นอนคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งจะไปไปผ่าหัวใจเจอไอ้
อืม
โรคอื่นเข้าไปผ่าไม่ได้เลยเออผ่าไม่ได้เลย
อืม
ครับ
เออ ทีนี้กระบวนการในส่วนของระยะเวลาค่ะ คือบางส่วนก็มองว่า โอ้โฮ หลาย ๆ คดีที่ปปช.เนี่ย ไต่กัน สี่ห้า ปีโผล่มาอีกทียกฟ้องยกคำร้องบ้างนะคะ ถ้าเทียบกระบวนการของแพทยสภากับกระบวนการของปปชเนี่ย ดร.มองยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ สั้นทั้งคู่แล้วครับ นะ
อืม
ก็ทั้งสององค์กรรู้ว่าเรื่องไหนสำคัญกับประเทศชาติมีเรื่องกี่เรื่องก็ตามเนี่ยเอาไว้ก่อนต้องมาทำเรื่องนี้ก่อนแล้วครับสมมุตินะแพทยสภาก็ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ก็ก็เร่งรัดแล้วล่ะล่ะครับเพราะว่าก็จะมีหน่วยที่รับไม้ต่อนะไปดำเนินการทั้งปปชทั้งศาลผู้เกี่ยวข้องเนี่ยแล้วมันมันกระทบกับผู้มีอำนาจของประเทศนี้ด้วยนะรัฐบาลจะอยู่หรือไปอะไรต่างๆก็ขึ้นขึ้นกับเรื่องนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาเร่งอยู่แล้วสองในในแง่ของปปชผมก็ไม่คิดว่าจะเรื่องนี้จะช้าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ปปชจะแสดงว่าเร็วที่สุด
อืม
ก็คืออย่างนี้
อ๋อ
เห็นไหมครับว่าหนึ่งเขาตัดขั้นตอนเลย นะก็คือถ้าไปผ่านคณะทำงานไปผ่านอนุกรรมการกว่าจะเสนอนะผ่านเจ้าหน้าที่ให้ความเห็นต่างๆมาถึงคณะใหญ่ใช้เวลานานคณะนี้ดูดูเรื่องเองเลยนะเพราะเรื่องก็มาจากฐานข้อมูลสำคัญสำคัญอยู่แล้วจากกสมจากการมาธิการของ ผู้แทนราษฎรวุฒิสภาสมัยที่ผมอยู่ด้วยคุณสมชายแสวงการนะเขาทำมาหมดแล้วสร้างมาหมดแล้วส่งให้เพราะฉะนั้นหนึ่งกรรมการปปชทั้งคณะเลยชี้ว่ามีมูลเป็นเอกฉันท์ด้วย ถูกไหมครับสองไม่ต้องให้ใครทำแล้วลูกน้องไม่ต้องทำแล้วนะสำนักงานไม่ต้องทำแล้ว มาเลยไต่สวนโดยคณะใหญ่เลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เร็วแล้วครับฐานข้อมูลก็มีเพราะฉะนั้นดูข้อมูลทางเอกสารหลักฐานที่มีแล้ว
อืม
เชื่อได้ผมก็ตัดสินใจตัดสินเลยยังได้เลย
โอ
นะแต่ว่าแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ต้องให้โอกาสของ
้
ส่วนอื่นๆนะที่มีการพาดพิงหรือว่าเอาพยานบุคคลมายืนยันนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการเรียกเข้ามาเนี่ยเรียกมาแล้วสิบสองคนถูกไหมเป็นตัวอย่าง
อืม
นะแล้วก็มันจะพาดพิงถึงใครอีกก็จะได้เอาทันทีเดียวนะเพื่อเมื่อข้อมูลครบแล้วผมคิดว่าท่านก็พิจารณาได้โดยเร็วครับ
อืมก็ถือว่าดร.ดิเรกฤทธิ์ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงอีกหนึ่งท่านนะคะที่มองว่ากระบวนการในส่วนของปปชเนี่ยไม่ชักช้ายืดเยื้อยาวนานอย่างที่บางฝ่ายกังวลอย่างแน่นอนเรื่องนี้เอาง่ายๆว่าเร็วทันใจพี่น้องประชาชนที่จับตาดูอยู่แน่ๆนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่กลับมาช่วงหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้น่าจะไม่เร็วทันใจ แต่จะช้าหรือเร็วแค่ไหนช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ